ท่านผู้ชมครับณ 16.29 น.นะครับ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 68 อีกแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยทองคำมันพุ่ง คือมันพุ่งทุกวันเหลือจะเชื่อจริงๆครับ ปกติมันจะมีแรงเทขายทำกำไรบ้าง แต่ว่าไม่นะครับ 3-4 วันนี้ไม่เลย ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ เมื่อช่วงเช้าเปิดมาบวก 250 นะครับ ปรับราคาทั้งหมดขึ้นลง 16 ครั้ง ณ ตอน 16.29 น.เนี่ย ราคาพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง ทองคำไทยบวก 550 ทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งไปดูราคากันนะครับ นี่ครับ ทองคำไทย 4:26 นาทีนะครับ บวก 550 บาท ทองคำแท่งพุ่งขึ้นไปแตะ 61,050 บาทนะครับ เป็น all time high new high อีกรอบหนึ่ง ส่วนทองรูปพรรณก็ขึ้นไปแตะ 61,850 บาทด้วยกันนะครับ รวมๆแล้วนะครับ ทั้งหมด 9 เดือนที่ผ่านมา ทองคำไทยโตไปประมาณเกือบๆ 50% แล้วนะครับ โตประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะ แน่นอนว่าสอดคล้องกับ Gold Spot Gold Future เมื่อค่ำคืนนี้ที่ทำ all time high เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะจับตาดูค่ำคืนนี้ 2 ปัจจัยครับ ปัจจัยแรกก็คือ แน่นอนวันนี้เงินบาทอ่อนค่าลงนิดนึงนะครับ รวมไปถึงปัจจัย 2 ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐก็คือทั้ง US government shutdown นะครับนี่น่าจะลากยาวจนถึงประมาณ 20-21 วัน รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือประเด็นที่ตลาดนักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในวันที่ 29 ตุลาคม รวมไปถึงอาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมด้วยนะนี่เป็นวันที่กระฉูดแตกอีกรอบหนึ่งครับทองคำไทยครับ